ช่วงนี้นะคะก็ขอต้อนรับคณะท่านผู้บริหารนักกีฬานะคะผู้จัดการทีมแล้วก็ท่านสื่อมวลชนด้วยนะคะเข้าสู่งานเลี้ยงต้อนรับนักกีฬาการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 41 รอบคัดเลือกเขตภาคใต้นะคะณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะและในช่วงนี้
คนศรีวิชัยครับ
มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
มหาวิทยาลัย
ลาครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่
และมหาวิทยาลัยราชภัฏ
การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 41 ได้จัดให้มีการแข่งขันระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 ตุลาคม โดยมีวัตถุประสงค์ 5 ประการ 1. เพื่อใช้กิจกรรมกีฬาเป็นสื่อในการพัฒนาคุณภาพชีวิต 2. เพื่อส่งเสริมให้นักกีฬาทุกสถาบันร่วมแข่งขัน ในการแสดงถึงความสามารถทางด้านกีฬา 3. เพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างนักศึกษาแต่ละสถาบัน 4. เพื่อคัดเลือกนักกีฬาเป็นตัวแทนของ แต่ละสถาบันในการแข่งขันกีฬา รอบมหกรรม 5. เพื่อสร้างความเป็นเลิศทางด้านกีฬา
ผมขอแสดงความชื่นชม ที่เรามาร่วมกันแข่งขันกีฬาด้วย สปิริต ภายใต้สโลแกนสร้างสัมพันธ์ด้วยไมตรีสร้างสามัคคีด้วยกีฬา บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กับผมขอเปิดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 41 รอบคัดเลือกเขตภาคใต้ ขุนทะเลเกมณบัดนี้
ค่ะ เดี๋ยวจะมีการมอบธงนะคะให้กับ ผู้แทนนะคะของมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะซึ่งจะเป็นเจ้าภาพ
42 นะครับ
42 นะคะรอบคัดเลือกเขตภาคใต้นะคะในปีหน้าค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
นะคะที่เราได้ แสงสว่างสำหรับการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
แดงแห่ง
เดียงสา ส่วนเขาห่างเหิน ที่เสียไป ช่างดูไร้ค่า อาย ก็เพราะความ รู้มายังอาจารย์รักเธอ